สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการโพธิธรรมสตอรี่ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน กับปริศนาธรรมที่ท่านได้ทิ้งไว้ หนึ่งในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีโอกาสได้สัมผัสและได้พบกับหลวงปู่สวง ซึ่งประสบการณ์ของท่านน่าสนใจมากนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อทองพูนวัดป่าโคกชาติจังหวัดศรีสะเกษ เรื่องราวของท่าน ท่านได้ผูกพันกับหลวงปู่สวง ท่านได้เมตตาเปิดเผยให้ฟังว่า ตัวของท่านนั้นเป็นคนพื้นเพเมืองสุรินทร์มีพี่น้องสิบสามคน ตัวของท่านเป็นคนสุดท้อง เมื่อบวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนานั้น แต่เดิมท่านไปศึกษาเล่าเรียนด้านการปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงปู่ดุลอตุโล และหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ในขณะที่ท่านอยู่สุรินทร์ หลายครั้งได้ยินเขาล่ำลือเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่สวง แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสไปกราบ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พวกคณะญาติโยม ได้พาหลวงพ่อทองพูนไปกราบหลวงปู่สวง ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งในขณะนั้น ได้พบกับหลวงปู่สวง ในเถียงนากลางทุ่ง เมื่อหลวงพ่อทองพูน ท่านได้เข้าไปกราบท่าน ท่านก็ชวนคุยธรรมะนิดๆหน่อยๆ จากนั้นท่านก็ยื่นผ้าสบงให้ ซึ่งก็แปลความหมายว่า ท่านต้องการให้เราอยู่เป็นพระไปนานๆ เป็นพุทธบุตรอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา อย่าไปใส่เสื้อใส่กางเกง ให้บวชเป็นพระเรื่อยไป ถ้าเราไม่มองหลวงปู่สวงในแง่ของอภินิหาร เราจะได้ธรรมะจากท่านอย่างมากมาย ท่านจะสอนให้เรา รู้จักละวาง ท่านจะสอนว่าสิ่งต่างๆเป็นเรื่องของว่างเปล่า ให้รู้ให้เตือนสติตัวเองว่า โลกเป็นของว่าง ให้อยู่กับพุทโธพุทธะเสมอ นี่คือสิ่งที่ท่านสอน แต่เราจะรู้หรือไม่เท่านั้น ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของเรา หลวงพ่อทองพูนพำนักอยู่ที่วัดป่าโคกชาติ ครั้งหนึ่งประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ขณะที่ท่านเดินทางกลับจากธุระ ผ่านมาทางวัดบ้านขยุง และได้ทราบว่าหลวงปู่สวงท่านพักอยู่ที่บ้านขยุง จึงให้คนขับรถ ขับรถเข้าไปเพื่อไปกราบหลวงปู่สวง พอเดินขึ้นเหยียบบนศาลาหลวงปู่สวงซึ่งพักอยู่ด้านบนกำลังนอนอยู่ก็ลุกขึ้นในทันทีทันใด เหมือนว่าท่านจะลุกขึ้นมาเพื่อแสดงธรรมะอะไรสักอย่างให้แก่หลวงพ่อทองพูน ซึ่งในวันนั้นภายในศาลามีคนเต็มศาลาจำนวนประมาณร้อยกว่าคนเห็นจะได้ เมื่อท่านได้ลุกขึ้นมาแล้ว ก็ได้บอกให้พระเณรไปเอาบาตรมา พอหลวงพ่อทองพูนท่านเดินเข้าไปกราบอยู่ตรงหน้าพอดี เหมือนว่าหลวงปู่สวงท่านเจตนาจะแสดงธรรมให้ท่านฟังให้ท่านดู พอดีพระเอาบาตรเข้ามาถวาย หลวงปู่สวงได้แง้มฝาบาตรแล้วเอามือล้วงขวานวนในบาตรเปล่า จากนั้นปิดฝาบาตรแล้วหยิบไฟฉายส่องไปทางพระประธานอยู่ด้านข้าง หลวงปู่ท่านทำอย่างนี้ถึงสามครั้ง หลวงพ่อทองพูนจึงได้พูดว่า เข้าใจแล้วครับผม แล้วจึงกราบลาหลวงปู่สวง หลวงปู่ท่านก็นอนลงต่อไปและไม่พูดอะไร วันนั้นซึ่งเป็นการแสดงธรรมที่ลึกซึ้งมากทีเดียว โดยที่ไม่ต้องพูดเลยแม้สักคำเดียว หากผู้ใดพิจารณาตามจักต้องได้รู้ ได้เข้าใจเข้าถึงธรรมโดยแท้ หลวงพ่อทองพูนท่านได้ให้คำอธิบายในสิ่งที่ท่านเข้าใจคือ บาตรเปล่าๆที่หลวงปู่สวงค้นในบาตรคือสิ่งต่างๆล้วนแล้วเป็นความว่างเปล่า ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แสงสว่างของไฟฉายคือปัญญา ความรู้แจ้ง ในกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขัง อนัตตา การส่องไฟฉายไปตรงหน้าพระประธาน คือความรู้ความตื่นเบิกบาน อย่างพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐที่สุด ตามปกติแล้วหลวงปู่สวงท่านมักจะสอนเป็นปริศนาธรรมอย่างนี้ประจำ แต่สำหรับผู้เข้าไปหากราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงส่วนใหญ่ มักจะไปจับดูกิริยาอาการการกระทำของหลวงปู่สวง แล้วจึงพากันตีเป็นเลขเป็นหวย และส่วนใหญ่ก็จะได้โชคร่ำรวยไปตามๆกัน กิตติศัพท์ของหลวงปู่สวงจึงถูกร่ำลือไปทั่วประเทศจนถึงทุกวันนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่หลวงพ่อทองพูนเข้าไปกราบหลวงปู่สวง ท่านไม่เคยได้เลขได้หวยแม้สักครั้งเดียว ท่านจะได้แต่ธรรมะที่หลวงปู่แสดง เพื่อนำไปปฏิบัติในทุกๆครั้ง จากที่พบหลวงปู่สวงครั้งแรกที่หลวงพ่อทองพูนได้เข้าไปกราบหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงได้ให้ผ้าสบง ใช้ชื่อเป็นนิมิตหมายว่า ให้ท่านบวชอยู่สืบทอดพระศาสนาต่อไป จนทุกวันนี้หลวงพ่อทองพูนอาริโย ก็ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส วัดป่าบ้านโคกชาติ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดไพรพัฒนาที่ประดิษฐานสรีระสังขารหลวงปู่สวงเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น